นั่นคือแก่น ถูกไหมครับ นั่นคือแก่นฝาง มันจะมีสีส้มและสีแดง ฝางเนี่ยช่วยอะไร ช่วยในเรื่องของบำรุงเลือด ถึง
อันนี้ทุเรียนครับ
อันนั้นดอกชมจันทร์เป็นพวกเถาเลื้อย
อันนี้หยุดถ่าย ฝาง
รุ่นแรกเราตัดไปแล้วนะครับนี่ตรงจังหวะ อันนี้คือรุ่นหลัง รุ่นหลังเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงสงกรานต์นะครับ จะเป็นบางรุ่นอีกเหมือนกันสงกรานต์เราไม่เอาออกเลย เราพยายามรักษาไว้ให้มากที่สุด เพราะมีแค่หนึ่งต้นในสวนนะครับถอดรองเท้าเลยครับ <laughs> มดคันไฟ
เหลือไหมหมูเนี่ยหมูคอนโด ไล่ ได้ยินแต่เสียงหาง
แสดงว่าเนื้อหวาน
คนอื่นเขาใส่ถุงเท้าไงไม่ได้ใส่รองเท้า
ครับอันนี้ปล่อยอันนี้ตัดไปแล้ว
ปากเลย
น้ำเมื่อกี้ครับ บ่อเลี้ยงนี่ครับใช่บ่อน้ำไหมครับ
นี่บ่อปลา
มีสูบน้ำด้วยใช่ไหม
น้ำใช้ในสวนนี่เหรอครับ
ดูมันเป็นแบบ
เราไม่ได้พาไปข้างบ้านเมื่อกี้ เราอ้อมมาทางนี้เลย ช่วงดูไบไงครับ
ช่วงดูไบมังคุดก็เขียวอยู่โอ้ยมังคุดลูกดกมังคุดก็ลูกดก
ไปดูไบมานะแบบนี้นี่
ไปดูไบมา
กลางเดือนเมษา
ก็ไม่สุกอีก
ของเราจะเป็นช่วงมีผลผลิตเนี่ยจะมีในช่วงของฤดูกาลของเขาตรงตามธรรมชาติเลยนะครับ
เราไม่ได้ดูกันฤดูกาล
นี่ปกติเงาะจะดำนะ
ครับ
ไม่ได้ชิม
แต่ไม่ได้ชิม
เต็มต้นเลย
เงาะเขียว
เขียวสายพันธุ์ใหม่ครับนี่สายพันธุ์ใหม่นะครับ ปกติแดงอยู่ที่นี่ทีเดียว
แกงเงาะอีกที่กบ
ถ้าไม่ทันก็เว้นไว้ก่อนพักไปเลย
อืม
ร่องครับ กว้าง2 เมตร ลึก2 เมตร
ลึกอยู่นั่นนี่
จะเห็นว่ามันจะมีหญ้าปกคลุม แต่ถ้าลงไปก็ลงดูได้ครับ 2 ไร่ครับ
ลงนาไหมลง
ไม่ผม โอเคครับ
เพราะพ่อโดนมาแล้ว เพราะว่า รถม้าสี่ล้อ ตอนที่พ่อทำคันนั้นแล้วเกิดอุบัติเหตุคือรถม้าสองล้อแบบของ โรมันนะครับ แต่ถ้าส่วนใหญ่ที่เรานำมาขี่กันเนี่ยเป็นม้าลูกครึ่ง
อืม
แต่ถ้าเป็นม้าเทศแท้ๆ100%หลังเขาจะสูงมาก นะครับ
จับหน่อยได้ไหม
เห็นไหมลองกัดมือเลย
นิดนึง มิ้วขอจับหน่อยได้ไหม
มันกัดเลย
แล้วเมื่อกี้ที่ถาม กอง
ร่างกายจะได้แข็งแรง
ตรงจังหวะ เพราะว่าอย่าง ถ้าเป็นเตาเผาแบบควันเยอะ ให้ท่านนึกถึงถังน้ำมัน200 ลิตร1ใบ นะครับ ด้านบนที่เป็นฝาถังเอาออกแล้วทำการเจาะรูตรงกลางไว้1รู นะครับ แค่นั้นเองก้นของเขาทำการเจาะรูพุนเป็นรังผึ้ง อุปกรณ์มีแค่นี้เอง เตาเผาแบบควันเยอะ เวลาเผาท่านก็ไปขุดหลุมให้มีความกว้าง เท่ากับ ก้นถัง หรือ
ถึงเราจะตัวเล็กก็ไม่
เพลินเนี่ยกลายเป็นเพลินซะงั้น
สบายฟินฟิน
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
โอกาสหน้ามาเยี่ยม
มีโอกาสแวะเวียนครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มีโอกาสแวะเวียนครับ
สวย